สวัสดีครับ ผมแช็คจาก P1 ครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Android ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ MICHIGA นะครับAndroid ตรงรุ่นตัวนี้เนี่ยเป็น Android สำหรับรถ ฟอร์ดนะครับ Ford Ranger T7 นะครับ ซึ่ง Android ตรงรุ่นตัวนี้ของ MICHIGA เนี่ยก็มากับ RAM 2 ROM 32 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวอร์ชัน Android ด้านในจะเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับ Android ตรงรุ่นนะครับที่เป็นของ Ford Ranger ปี 2018 นะครับ หรือ Ford T7 เนี่ยนะครับ ก็มาพร้อมกับ แอปพลิเคชัน Google Map นะครับ แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ก็สามารถรับชม YouTube ได้ แล้วก็สามารถใช้ Google Map นำทางได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ แต่เจ้าตัว Android ตรงรุ่น MICHIGA ตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับ ROM 32 เนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราต้องการเข้ามาไว้ในตัว Android ตัวนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเนี่ยก็โทรมาได้ที่เบอร์ 029323485 หรืออีกเบอร์โทรหนึ่งของเรานะครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ carpromarket.com ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ